สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ยูพิ้งค์ที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้เนาะก็ส่งมอบความสุขนะคะความคิดถึงนะสำหรับน้องยูโรน้องพิ้งค์พลอยเนาะวันนี้นะคะก็น่ารักกันทั้งคู่เลยนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
กล่องอุ๊ยขอบคุณครับ
อะไรอ่ะ
ของขวัญใหญ่มากจากคุณพลอย
คุณพลอยเดี๋ยวเจี๊ยบจะไปไลน์บ้างอ่ะให้ด้วยสิ
<laughs> คุณพลอยมาแล้วแต่แต่น้องยูโรจะไปแล้วคุณพลอยมาช้าไปหน่อย
ไม่เป็นไรเราอยู่ต่อได้
ต้องไปถ่ายละคร
ไปถ่ายละคร
ขอบคุณนะครับขอบคุณของขวัญนะครับก็อย่าลืมนะครับสามเก้าสี่เก้านะครับจาก
ไม่เอา
ฮะ ผมจะบอกว่าป้าไหมเนี่ยเป็นช่างทำผมของกอง
เดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่า
สิบห้างวดหรือยี่สิบงวดที่ผ่านมาป้าไหม เก็บหมดอุ๊ยมาแล้วรวยม้าหมุนนะครับผมครับ
ขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวยขอให้รวยนะครับสามเก้าสี่เก้า ป้าไหมเอาให้ถูกนะ ป้าไหมห้ามเสียชื่อนะ
แบงค์ห้าร้อยแล้วก็มีพยาคุด
อืมไปเราไปกันดีกว่า ก็ขอบคุณเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะ ขอสร้อยเพชรอีกเส้นหนึ่งโอ้สร้อยเพชร ไม่เอาเกรงใจสวัสดีทุกคนเดี๋ยวไว้ไว้มาใหม่นะครับเดี๋ยวผมต้องย้าย location ไปอีกที่หนึ่ง